เสียงดีครับผมเนี่ยไม่ฮัมครับเห็นไหมฮะ เงียบกิ๊บเลยครับ
This is DJ Mon Battle Mix.
นะถ้าบางเจ้าแบบไฟไม่ถึงก็จี๊ดนะถ้าไฟไม่ถึงครับผม คลาสD 5000 Pro 4 ดอกครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้ก็ มาชม กันครับคลาสDครับผม ยังไม่ได้เกี่ยวกับ AB Bit นะครับผมมาดูคลาสDกันครับผม มายั่วกิเลส ของท่านผู้กำลังจะประกอบบิดครับผม นะเผื่อมีทางเลือกครับผมนี่4ดอกครับผม18นิ้ว4ดอกครับ แต่บริด หม้อแปลง25แอมป์เนี่ยได้แค่ข้างละ2ดอกนะครับ 1,200 วัตต์25แอมป์ข้างละ2ดอกนะฮะ นอกจาก50 30แอมป์ขึ้นนะฮะถึงจะ ได้3ดอก4ดอกนะฮะ แต่นี่ คลาสD 5 Pro 5,000 Pro ครับผม18นิ้วข้างละ4ดอกนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับ แหล่งจ่ายของ เหมือนกันครับผม คือหม้อแปลงหรือ switching นะฮะ รองรับไฟ130ตั้งแต่75ถึง130ไฟทดสอบผม หม้อแปลง35 0 35ใช้การไม่ได้ครับผม <laughs> ผมว่าจะลองให้ฟังแล้วไม่มีเสียงเลยครับ กินไฟตั้งแต่75นะครับไฟ75ต้องใช้ หม้อแปลง50 0 50หรือ55 0 55ครับ rectify แล้วก็ได้75นะครับผม แต่นี้ ใช้ไฟ86 87แน่เนี่ยฮะเนี่ยหม้อแปลงนี้ rectify แล้วได้ ประมาณ80เพราะว่าเป็นหม้อแปลง60 0 60ครับผม เราก็จะมาลองกันครับผมแต่ผมก่อนจะลองผมก็จะบอก ให้ท่านผู้ชมก่อนนะเนี่ย ที่ท่านที่จะ ประกอบบริดนะฮะโอ้โหมันยุ่งยากนะครับ ราคาไม่ทิ้งกันครับผมเนี่ย บิดก็ทำยากแล้วก็ วุ่นวายนะ 1,600 1,700 1,800เกือบ 2,000 นะบิดนะ บิดนะฮะที่ผมจะทำที่จะทดสอบให้ชมนะฮะ อันนี้ 1,700 ราคาไม่ทิ้งกันครับแต่มันได้4ดอกก็ท่านผู้ชมมันก็ ดีกว่า คลาส D บางเจ้านะครับเล็กๆแต่ รับไฟแค่90 95เปิดแป๊บเดียวก็ พังนะฮะ บางเจ้านะฮะ แต่นี้มัน จากทางร้านเขาถ้าเขาไม่เจ๋งจริงเขาก็ไม่กล้าการันตีนะครับผม4ดอกครับผม นะไม่ต้อง ยุ่งยากอะไรมากมายครับถ้ามันพังเราก็ถอดตัวนี้ออกถอดเฟสตัวนี้เปลี่ยน ตัวไหนวัดเนี่ยตัว R ตัวนี้อะไรพังก็เปลี่ยนครับเนี่ยพวก ง่ายนะฮะแต่ บางเจ้าก็ไม่สามารถซ่อมได้ประกอบได้อย่างเดียว <laughs> บางช่างเขาก็จะหัวเราะโอ้มีหน้าที่ประกอบอย่างเดียวซ่อมไม่ได้ มันเป็นของเราเองนะเนี่ยถ้าเราซื้อมาแล้วก็ มันไม่ค่อยมีอะไรเสียนะส่วนมากมันจะตัวนี้ครับท่านผู้ชมนี่ ตัวนี้ กับ IC เนี่ย IC คาดดีนี่พวกนี้นะ มันจะไหม้มันจะร้อน ร้อนคือการเป่าพัดลมไม่ดีแล้วก็ใช้พัดลมดีๆหน่อยฮะก็ขึ้นอยู่กับการโหลดนะฮะถ้าเราโหลด4ดอกนะฮะ2โอห์ม นะมัน2คู่มันก็ อาจจะร้อนแต่เราก็ใช้พัดลมเป่านะฮะ ใช้พัดลมคุณภาพนิดหนึ่งเป่าให้มันเย็นนะ สิ่งส่วนมากคลาส D จะไม่ค่อย สูญเสียพลังนะฮะสูญเสียพลังงานในการ ความร้อนนะฮะ คลาส AB คลาส bridge พวกนี้ร้อนฮะ ใช้พลังงานเสียพลังงานไปตั้ง 30-40% นะฮะ บางครูบาอาจารย์ก็ เขาก็บอกนะฮะให้ สมมติว่ามีหม้อแปลง30แอมป์65 0 0 65เขาก็บอก เอา65คูณ นะคูณ30แอมป์ เท่ากับแล้วก็ เท่ากับได้เท่าไหร่ก็เอาไปคูณ 70% อะไรประมาณนี้ 70% เท่ากับอะไรประมาณนี้ มันก็จะเป็นพลังงาน ของวัตต์ของหม้อแปลงได้แค่นั้นในการสูญเสียเขาก็ สูญเสียเขาตีไปก็ประมาณ 35% หรือ 40% อะไรประมาณนี้ครับผม AB แต่ คลาส D นะฮะ มันอยู่ประมาณ 95% นะที่ใช้พลังงานครับสูญเสียอาจจะประมาณ 5% ครับนิดหน่อยครับผม 5% 10% แล้วแต่ค่ายที่เขาออกแบบนะฮะแต่ที่เหลือมันบิดออกมาเป็นพลังงานหมดเลยครับเนี่ยสองคู่นะอันนี้ เฟสนะฮะสองคู่ครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาลองกันครับผม นี่ มันต่อง่ายนะสำหรับท่านผู้ชมครับผม นี่ผมก็จะบอกนิดหนึ่ง นะฮะฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นลบนะนี่เห็นไหมท่านผู้ชมครับผม เนี่ยลบนะฮะเนี่ย VC ลบนะฮะนี่ คือไฟลบนะฮะที่เป็นแถบเขียวขาวอยู่ข้าง คาวปลานะฮะนั่นคือฝั่งลบนะฮะ นี่ฝั่งลบ นี่ นะฮะ GND กราวนะครับผมกราว ลำโพงดำนะฮะเหมือนกับ AB ครับผมอันนี้ ต่อง่ายนะฮะนี่ แล้วก็ไปเสียบตรงนี้ไป ตรง rectify ที่มี GND เหมือนกันก็เสียบตรงนั้นเลยครับผมนี่ลงกล่องได้นะฮะ คลาสD ตัวนี้ลงกล่องได้ไม่ใช่บิดนะฮะลงกล่องได้นะฮะเนี่ย ต่อลงกล่องเลยต่อมา APK ก็มาลำโพงสีแดงนะฮะเนี่ยขั้วสีแดงครับผม ขั้วสีแดงฝั่งนี้ก็ VC บวกนะฮะเนี่ยต่อง่ายไหมครับท่านผู้ชมครับผม4จุดนะท่านผู้ชมครับผม แต่คลาส AB บิด ต่อยากหน่อยนึงครับผม ครับ ฝั่งมาทางนี้ ผมก็เอาสายออกมาแล้วครับผมนี่ บวก in นะฮะ เห็นท่านผู้ชมถามผม in เนี่ยมันคืออะไร สัญญาณนะฮะ สัญญาณจากโทรศัพท์เราหรือสัญญาณจาก volume นะฮะบวก ก็ใส่สีแดง ลบก็ใส่สีขาวผมลิงก์ออกมาครับผมต่อออกมา เพื่อป้องกันไม่ให้ไอตัวหนีบแล้วนะครับแปะนะครับผมเจอแล้วครับผม แปะดำเลยครับผมช็อต ซ่อมอีกครับดำไหมนะครับผม นี่เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันครับผมว่า น้ำเสียงของ 5,000 Pro พวกขับสีดอกนะครับมันจะ น้ำเสียงนะมาฟังน้ำเสียงนะฮะแต่ไม่ได้ฟังคุณภาพพลังงานของมันนะฮะมาฟังน้ำเสียงครับผม นะครับผม คลิปนี้นะฮะ แป๊บหนึ่งแล้วก็จะทำการ ต่อครับผม ต่อสายก่อนนะครับผม ต่อสายครับผม เริ่มแรกแล้วก็ ดูเลยฮะ เน้นฝั่งบวกก่อนฮะนี่ฝั่งนี้ครับฝั่งบวกครับผมนี่บวก ไฟ VC บวกครับผม VC บวกก็ตรงนี้ครับผมนี่ ฝั่งที่ ไม่มีแถบขาวนะฮะนี่ ท่านผู้ชมง่ายๆมือใหม่ พอไม่มีแถบขาวนี้นะครับเป็นบวกครับผมนี่แล้วก็ เสียบแล้วก็เอามาเลยครับสายบวกครับผม นี่ สายบวกเราจะเน้นให้ เป็นสีแดงแรงฤทธิ์ครับผมเสียบเลยตรงนี้ครับผมบวกครับผมไฟนะฮะ VC บวกครับผม จากหม้อแปลง แปะ เนี่ยฮะที่ผมใช้ประจำครับแต่ผมบอกท่านผู้ชมกันเห็นไหม มันออกง่ายนะท่านผู้ชมนี่ มันออกง่ายครับแต่ที่ไม่ได้ใช้ประจำเนี่ยโอ้โห ค่ายที่มาใหม่เนี่ย เสียบดังแป๊กเนี่ย ดึงออกเนี่ยต้องใช้พลังงานเนี่ยเผลอๆบัดกรีไม่ดีสายหลุดครับผม ต่อไปแล้วก็ VC ลบครับที่เป็นขาวๆนะฮะขาวปลาที่มีฝั่งขาวๆนะฮะแถบมันเป็นลบครับผม นี่ ฝั่งลบสัญลักษณ์สีเหลืองตามหลัก ให้เป็นสีเหลือง สีเหลืองก็ฝั่งนู้นนะครับผม นี่ ที่เขียนว่า VCC ลบครับผม แล้วก็ เสียบเลยนะ เนี่ย ต่อไปนะครับผม สายลำโพงครับ สายลำโพงนี่ฮะต่อง่ายไหมฮะ สายลำโพงผมนี่ สายลำโพงนะแล้วก็เสียบเลยฮะ ถ้าเรานี้ปุ๊บเราก็ เสียบลงไปเข้าตัวป้องกันลำโพงนะฮะ ท่านผู้ชม เนี่ย จากสายลำโพงนะฮะเข้าไปตัวป้องกันลำโพงนะฮะถ้าเราต่อแบบเป็นระบบนะฮะ เข้าไปตัวป้องกันลำโพงจากตัวป้องกันลำโพง ตัวป้องกันลำโพงมันจะเขียนว่า แอม นะฮะ แอม นะฮะเนี่ยฮะจาก SPK ตัวนี้เข้าตรงแอมตรง ทับขั้วลำโพงแป๊บนึงครับเดี๋ยว ท่านผู้ชมบอกว่าเวลาต่ออธิบายให้ชัดๆนิดนึงนะฮะผมจะ เดี๋ยวจะบอกแต่มันจะนานนะครับแต่ผมแค่ นี่ครับผมเดี๋ยว ท่านมือใหม่จริงๆแบบ มัน ไม่มีที่ปรึกษานะครับผมนี่ไงครับผม แอมนะฮะ นี่แอมนี่เห็นไหมแอมครับผม แอมจากตัวนี้นะครับผมนี่แอม MR แอมก็ จากนี้ครับผมจากนี่แอมนะครับ แอมนะฮะนี่จากนี้ครับผม จาก SPK M เนี่ยฮะ จากตัวนี้นะฮะ ถ้าเป็นตัวขั้วลำโพงแล้วก็เข้ามาตรงนี้ครับแอมนี่ครับผม นี่ เข้ามาจากตรงนี้นะฮะแล้วตรงนี้ก็ SPK นะฮะ ฝั่ง SPK นี่ก็ เข้าไป ฟิวครับผม นะ SPK ตัวนี้ก็ เข้าไปตรงฟิวเลยนะครับกระบอกฟิวครับผม นะ แต่ผมอาจจะชำรุดนิดหนึ่งครับ ผมทำ ตรงนี้อาจจะเข้าไปฟิวนะครับผม จากฟิวส์แล้วก็เข้าไปแท็บสีแดงครับผมตรงนี้ครับผม นะ ฮะใหม่นะครับผม นะฮะ ที่เขียนคำว่า แอม นะครับผมเห็นไหมแอม FPK นะฮะ แอม แล้วก็ อันนี้ตัวป้องกันลำโพงนะครับผมนี่จาก power เนี่ยคือตัวนี้เป็น power นะฮะแอมนะฮะ ที่เขียนว่า FPK ตัวนี้เข้ามาเข้าตรงนี้นะครับผม จากตัวนี้ก็ไปเข้าตรงฟิวนะครับผม นะ ตรงฟิวนะ จากฟิวก็ฟิวหลังแท่นนะเข้าไปที่แดงครับผมแคปสีแดงนะครับผม ส่วน ขั้วลำโพง ลบนะฮะสำหรับบอร์ดไดนะฮะได คลาสDนะฮะ ลบฝั่งสีดำก็สามารถที่จะ ไปต่อลงกล่องได้นะฮะ จาก SCK ตรงแท็บ Rectifier คือ GND นะฮะมันจะมี 3-4 จุดอยู่ตรงนั้น แป๊บนึงครับผม งั้นเราต่อกันต่อครับผมนี่ บวก ลบ ขั้วลำโพงแต่นี้ทดสอบเราไม่ได้ผ่านตัวป้องกันลำโพงแล้วก็ เสียบเข้า SPK เลยครับผมนี่ จาก SPK แล้วก็ กราว GND นะครับผม GND จาก GND ก็ มาเข้าเลยครับผม ขั้วลำโพงลบ นี่นะครับนี่ขั้วลำโพงลบนะฮะ ลำโพงลบเข้าตรงขั้วลำโพงลบเลยนะครับนี่แล้วผมก็ ตรง ข้าง นี่นะนี่ ขั้วบวกนะฮะ ไฟบวก ตรงนี้ฮะขั้วลำโพงบวก GND 9ขั้วลำโพงลบนะฮะครบแล้วครับผมนี่ผมต่อครบแล้วครับผม ต่อไป ก็เป็นสัญญาณครับด้านหลังนี่ครับผมนี่ บวกและลบ แล้วก็หนีบครับผมนี่ ขั้วบวก แล้วก็หนีบเข้าเส้นสีแดงที่บัดกรีออกมานะฮะ ก็ต้องกันป้องกันไว้นะครับมันเดี๋ยวมันจะเป๊ะมันเคยครับผมเคยแล้วครับผม เนี่ย ฝั่งลบ เนี่ยตัวนี้เห็นไหมครับมันหนีบไม่แน่นนะให้จระเข้น้อยนะ ปากจระเข้นะ หนีบไม่แน่นก็แปะนะแล้วก็ ควรขึ้นอีกครับผมนี่ จบแล้วครับแต่ผมจะผู้ชม เดี๋ยวลอง เปิดเสียงดูครับผม ว่ามันจะ ดังไหมนะ เราต้องก็เปิดซาวหนังเหมือนเดิมนะครับผม ซาวหนังกลางแปลงครับผม เปิดสวิตช์ดูครับ ยืมไฟตัวนี้นะ จะขนขึ้นไหมครับ เห็นไหม มันโหลดนะ โหลดฝั่งนู้นครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
น่าเห็นไหม มันดังจริงนะผม กินไฟมากจริงๆนะครับผม <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
This is DJ Norn Battle Mix.
11เป็นไงครับผม มันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังจะทำไดบริดครับผม คลาสD ประหยัดเวลา เล็กเบา นะ ราคา 1,600 1,700 ถึงราคา 2,000 นะแล้วแต่ค่ายนะครับผม เนี่ยแต่ละบอร์ดนะครับผมถ้าขายเป็นคู่ก็ 3,600 อะไรประมาณนี้ครับแต่มันก็ ขับได้4ดอกครับผม4ดอกครับคิดเอาว่า4ดอกกับ2ดอกครับผม แต่ยัง ผ่านหลอดโหลดอยู่นะครับท่านผู้ชมครับผม เสียงดีครับผมเนี่ยไม่ฮัมครับเห็นไหมฮะ เงียบกิ๊บเลยครับ
This is DJ Norm Battle Mix.
นะถ้าบางเจ้าแบบไฟไม่ถึงก็จี๊ดนะถ้าไฟไม่ถึงครับผม คลาสD 5000 Pro 4 ดอกครับผม ต่อง่ายครับเสียงดีครับผมทุกย่านความถี่นะฮะที่ร้านก็บอกครับผม
Battle Mix activated.
ในเปอร์ชัวเขาบอกใบชัวเขา สคริปต์เขาบอกก็ว่า 2 โอห์มนะฮะถ้า 130 VTC 130 รับได้ถึงตั้ง 5,600 เลยนะฮะผมว่าก็โอ้โหพลังงานมันสร้างมาสุดยอดมากครับผม
This is DJ Norm Battle Mix.
แต่เราก็ฟังหูไว้หูครับผม เต็มที่ผมก็ ถ้าขับก็ไม่เกิน2ดอกครับ <laughs> ถ้าโหลดมากนะครับต้องประกอบไปด้วยแหล่ง พลังงานเขาแล้วครับผมคือหม้อแปลงนะครับผม อย่างเต็มที่ก็30 แอมป์นะฮะ30 แอมป์85 0 85นะครับ Rectify แล้วก็น่าจะได้120หน่อยๆครับผม
Battle Mix activated.
แต่เปรียบเทียบแล้วกับค่ายอื่นที่เขาราคา 30,000 กว่ามันก็ผมว่ามันก็คุ้มนะครับท่านผู้ชมครับผม ราคาย่อมเยาแต่คุณภาพเสียง มันคับแก้วนะครับผม คุณภาพเสียงคับตู้ลำโพงอะไรประมาณนี้ครับแต่มันเสถียรแบบ ก็น่าลุ้นนะครับท่านผู้ชม ที่ผมทำ bridge นะฮะผมทำให้ท่านผู้ชมดูนะฮะสำหรับ bridge นะฮะ บางท่านผู้ชมเนี่ยบางท่านบางคนก็ ไม่สำเร็จนะฮะพังก็ลื้อนะฮะ ใจร้อนนะฮะเพื่อจะ bias ผิดขานะใจร้อนเกินไปนะเราต้อง ทำค่อยๆทำนะฮะถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ สอบถามได้สำหรับ ในช่องผมนะฮะคลิปก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะฮะเดี๋ยวท่านผู้รู้หลายๆท่านก็จะมาคอมเมนต์นะฮะในช่องผมก็มีท่านผู้รู้อีกเยอะแยะครับผมที่มาสอดแนมอยู่ครับท่านมาดูถ้าไม่ถูกแล้วก็ ท่านก็จะบอกนะท่านผู้ชม ถือว่าเราเป็นกัลยาณมิตรกันในช่องสายทานซาวด์ Channel นะครับท่านผู้ชม เข้ามาชมแล้วก็ คอมเมนต์ถ้าแบบลักษณะว่า เราไม่เข้าใจสิ่งใดเดี๋ยวท่านผู้รู้นะเขาก็จะมาบอกนะครับท่านผู้ชมครับผมเดี๋ยวผมก็จะบอกเช่นกันครับถ้าผมรู้ครับผม
This is DJ Mon Battle Mix.
นี่เป็นคลาสD 5000 Pro ครับผม ลองอีกแนวหนึ่งครับ เราไปเปิดมั่วๆบางครั้ง มันไป ละเมิดลิขสิทธิ์เขานะท่านผู้ชม ถ้าเขาใจดีเขาก็ให้เราเปิดนะแต่ค่ายที่ผมเปิดในประจำนะ ใจดีครับผม นี่ก็มาให้ชมนะครับสำหรับ ไดบิดกับคลาส D ครับผม4ดอกนะนี่ฮะ <laughs> แต่ถ้าเป็น บิด ของผมเนี่ยที่กำลังทำให้ชมอยู่นะมัน จะขับแค่2ดอกนะฮะ ประมาณนั้นนะ
DJ Shine Remix 3, 2, 1, let's go.
ขอจบคลิปลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ